น้องเอมี่มาละ รีบกินจะได้เอาไปทิ้ง เร็วๆพลิกไปอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวหล่น อืมอ่ารีบกินจะได้ไม่หล่น อร่อยไหม อร่อยไหมครับ น้องมาแล้วไปรับน้องหน่อยเร็ว รับน้อง
Hvem er det? Hva heter han da?
รับน้อง
Hæ? Husker du Per?
เอามาเราจะเอาไม้ไปทิ้งให้ เร็วๆอ้อม
Åh. Er det på eller varmt?
หกจนได้ อืมอือหือ
Hei.
อร่อยไหม
Åh.
ไฮ ฮัลโหล
Hei!
น้องมาแล้ว
Hei, Sky.
ไอติมไหม ไอติมไหม
Hæ? สวัสดีครับ Si สวัสดีครับ til Per. Nei, Per.
สวัสดีครับสวัสดีครับทุและสวัสดีครับ ยกมือขึ้นยืนตรงๆสวัสดีครับเร็วๆเย็น
Si til Sky. Ja.
ไป
Hei, hva?